เอาละครับท่านผู้ชมเราก็ถึงโซนที่ไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเกษตรขั้นเทพแล้วนะเพราะว่าพี่เขาเอาไว้เปรียบเทียบแล้วดูที่ว่าความที่นะครับมันเป็นแบบเดิมเนี่ยนะครับมันเป็นยังไงนะครับพี่เขาเปรียบเทียบให้ดูแล้วดูไว้ว่าพี่เขาประทับใจแล้วมันแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวจำบรรยากาศโซนนี้ไว้เลยอ่ะเดี๋ยวพี่บังจะเริ่มใช้ผลิตภัณฑ์ของเกษตรขั้นเทพมาฟื้นแล้ว
ระวัง ใช่ครับ
นะครับว่าจะเป็นยังไงในวันข้างหน้าแต่ตอนนี้เราเก็บบรรยากาศให้ก่อนว่าแต่ละต้นแต่ละข้างหน้าที่มันป่วยอ่ะมันเป็นยังไงเราเห็นเลยว่าเนี่ย ใบไม้เป็นครึ่งเสี้ยวเนี่ยนะครับ พี่น้องแต่ก่อนถ้าใครมีปัญหาเจอแบบนี้นะ นะครับก็สามารถที่จะเอาผลิตภัณฑ์ของเกษตรขั้นเทพเนี่ยไปแก้ปัญหาได้เลย นะครับเพราะว่าพี่บังก็เห็นไล่เทปแล้วของเราเนาะที่เป็นอย่างเงี้ยเยอะมากนะครับนี่เราให้เห็นเลยนะครับว่าตอนนี้มีโอกาสได้มาเก็บภาพไว้ก่อนเนี่ยดีมากๆเพราะอะไรพี่น้องแต่ก่อนได้เห็นเลยว่าก่อนแก้ปัญหามันเป็นยังไงนะครับแล้วก็หลังจากแก้แล้วมันเป็นยังไงอันนี้เรามาเก็บบรรยากาศให้ดูก่อนว่าโซนนี้หลังคาแดงซุ้มแดงตรงโน้นนะครับ
ใช่ ใช่ครับ ครับ
เนี่ยเราจำบรรยากาศไว้เลยครับ แห้งมาก นี่ครับ ให้ท่านผู้ชมจำบรรยากาศนี้ไว้เลยนะครับ
เดี๋ยวผมจะแขวนขวดไว้ จะแขวนกิ่งไว้
อ่านี่ครับนี่คือให้เห็นเลยว่าเนี่ยมีต้นหมากอยู่ นะครับแล้วก็
เนี่ยเดี๋ยวจะจับไว้ให้เนี่ยพี่คือกิ่งนี้เลยนะเดี๋ยวจะให้ดูไว้ว่าต้นเนี่ย
อ่าเดี๋ยว
ผมจะลองแก้ไขดู
นี่
เอาเจ้าวีล่าเนี่ยมาใช้อยู่
อ่ะเดี๋ยวเราไปยืนจับกันไว้ท่านี้
อ่าได้ครับ
จำไว้บรรยากาศนี้เลย แล้วบัค background ข้างล่างเป็นยังไงมีต้นหมากอยู่ข้างล่างนี้สามต้นนะครับ
ครับ อ่า
นี่จำกันไว้เลยนะนี่ ลักษณะกิ่งอันนี้มันมีมันมีแนวของมันนะครับ อ่ะครับนี่ให้เห็นเลยว่า วันนี้พี่บังนะครับตั้งใจที่จะทำตามเราหมดแล้วนะครับเพราะว่าได้พิสูจน์แล้วว่าแปลงที่เหลือดอกเหลือลูกก็ประสบความสำเร็จขึ้นมาในระดับหนึ่งแต่วันนี้มาฟื้นแปลงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาคุยเทคนิคหลังบ้านกับพี่เขาแล้วก็ให้พี่เขาทำนะครับเดี๋ยวติดตามรับชมกันไปนะครับกับส่วนพี่บังอะไรนะครับ
ครับ ได้ ครับ บังลูนครับ
อ่าพี่บังรูนนะครับอยู่นครนายก
ครับ
นะครับอยู่ตำบล
นา
บ้านบ้านเนินสูง
นาหินลาดครับ
อ่าตำบลนาหินลาด
ครับ
บ้านเนินสูง
บ้านเนินสูงครับ
นะครับเดี๋ยวเทปหน้ามาดูของพี่เขาว่าฟื้นต้นแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาทุกระยะเลยโอเคครับ